สนับสนุนโดย Tesco Lotus รูมอส Plus สวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับมาคุยกันต่อกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้เราจะพาไปลุยบ้านพี่ไก่วรายุทธกันต่อแหม่คุยมาตั้งนานยังเดินไม่ถึงครึ่งบ้านเลย บ้านพี่เขาใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชม
มาดูรูปนี้ค่ะ พี่ไก่
ค่ะ
หนูไม่กล้าเปิดเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
พะยู
เห็นไหมดูก้นก็สวยเห็นป่ะ
ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ
โอ้นานมากแล้วอันนี้ได้จากรายการคุณต๋อยไตรภพสมัยนู้นต้องไปออกรายการเขาต้องถ่ายรูป
สุดยอดมากๆเลย
อันนั้นข้างในก็จะเป็นโรงถ่ายถ่ายรายการอลหม่านข้างใน
มีลึกเข้าอีก
ข้างในนู้น
สตูดิโอโรงถ่ายค่ะ รายการของพี่ไก่ เข้าไปอีก
อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
พี่ไก่หนูถามนิดนึงคือบ้านพี่เนี่ย
ถามว่า
ยิ่งใหญ่อลังการมากคนที่ดูเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะคะว่ามันแบบโห ค่อนข้างที่จะฮารุฮาราเพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็ใหญ่
ว่า ไม่คือพี่เป็นคนทำละคร
ค่ะ
แล้วก็พี่สร้างฉากละครมาตั้งแต่สมัยที่พี่ทำละคร
ค่ะ
พี่ก็เอาความเป็นฉากละครมาใส่ในบ้านเพื่อที่จะถ่ายละครได้
ค่ะ พี่ไก่ถามตรงๆนะคะว่าการเป็นผู้จัดอย่างบูมอย่างเงี้ยมาเดินมาทัวร์บ้านพี่ไก่อย่างเงี้ย
อือฮึ
รู้สึกว่าหุยฉันอยากเริ่มอยากเป็นผู้จัดแล้วเป็นผู้จัดนี่มันได้เงินเยอะจริงๆหรอคะ
ไม่เยอะ พี่พี่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างพี่เป็นผู้จัดรายการตั้งแต่รายการดาวล้านดวงสตาร์สเตทโอเป็นสิบรายการแล้วก็ทำระยะยาวแล้วก็เป็นคนเก็บสตังค์
ค่ะ
เป็นคนเก็บสตังค์แล้วก็ใช้สตังค์ทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่งอกเงยขึ้นมาเนี่ย มันคือสิ่งที่สตังค์ทำงานให้เรา
แต่คนก็คงมีคำถามว่าเป็นเพราะอาจจะบ้านพี่ไก่เนี่ยรวยอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเริ่มต้นชีวิตทุนดีจริงๆแล้วพี่ไก่มีประวัติเคยแม้กระทั่งต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมากว่าจะเริ่มต้นตั้งตัวเองใช่ไหมคะ
ละครเรื่องแรกที่เป็นของตัวเองเลยคือเรื่องทะเลเลือด
ค่ะ
ไม่มีสตังค์
ค่ะ
จะตั้งบริษัทบอกคุณฉัตรชัยไม่มีตังค์ <laughs> ตั้งบริษัท เพราะว่าจะจดทะเบียนบริษัทไม่มีเงินจดทะเบียนบริษัท พี่นกชายก็ให้ตังค์ยืมมา
ค่ะ
เพื่อที่จะไปจดทะเบียนบริษัทจดทะเบียนบริษัทเสร็จจะเปิดกล้องละครพี่นกไม่มีตังค์เปิดกล้องละคร ก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งของคุณฉัตรชัย
ค่ะ
ก็ไปเปิดกล้องละครแล้วละครตัวเองก็ดัดจริตแต่ละครเรื่องแรกก็ขึ้นเรือซีทานควีนออกไปข้างนอกเจ็ดวัน
อืม
มันก็ใช้เงินเยอะแล้วดาราขึ้นไปสิบเจ็ดคน
ค่ะ
แล้วก็ประมาณหกสิบคนอยู่บนเรือเจ็ดสิบคนเราต้องเลี้ยงดูเขาทั้งหมด
ในวงการบันเทิงเนี่ยก็เรียกว่าผ่านหมดแล้วทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังแต่ว่าก่อนที่จะก้าวเข้ามาสู่ในวงการบันเทิงนะคะพี่ไก่ตอนนั้นพี่ไก่ทำอะไรอยู่อะคะ
ใช่ โรงงานน้ำปลาติดขวดน้ำสลากน้ำปลาทำโรงงานออกแบบเสื้อใน ทำงานอยู่วาโก้คิงเทคถุงยางอนามัยทำสีคืออะไรที่หาสตังค์ได้ก็จะหาตังค์เก็บไว้
คือเราพี่ไก่ผ่านช่วงนั้นมาหมดแล้วพอยังจะจำได้ไหมคะช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตเนี่ย มันคือช่วงไหนแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วง ไม่มีที่นอน เช่าบ้านอยู่อยู่เสร็จปุ๊บเจ้าของบ้านเขาก็ขอคืน
ค่ะ
ขอบ้านคืนเสร็จตายห่าแล้วทำไงอ่ะแล้วตัวเองก็ นอนในรถเพราะตอนนั้นไม่มีตังค์มีมีแค่รถอยู่คันเดียว ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้อง อาอาบน้ำในปั๊ม
ค่ะ
นะแล้วก็กินข้าวตรงไหนมีอะไรกินก็กินแล้วเย็นก็ต้องไปบ้านเพื่อนไปขอข้าวเพื่อนกิน
ค่ะ
เพราะว่าซื้อก็เสียตังค์
ค่ะ
ก็ไปอาศัยบ้านเพื่อนคุณแอนวิทย์ลุสโลบลเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาน่ารักมากแล้วก็ไปอาศัยเขากินอาศัยเขาอยู่เป็นเดือนๆ
ค่ะ
จนกว่าเราจะหาที่อยู่ได้
อะไรที่เป็นนิยามหรือว่าอะไรที่มาแล้วก็มีได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครูพี่คนหนึ่งเคยสอนบอกว่า จะทำอะไรก็ตามต้องทำให้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราเอาคำนี้มาใช้กับชีวิตการทำงานของเราไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคำว่าไม่ได้ถ้าเราจะทำแล้วเราต้องทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีทำแล้วไม่ได้
เนี่ยทุกวันนี้พี่ไก่ก็คือมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์แบบในทุกๆอย่างนะและตอนนี้ก็มีละครนะคะที่ เฮ้ยทำไมพี่ไก่ไม่เอาหนูไปเล่น
หนูไม่บอกหนูอยากเล่นเดี๋ยวจะได้จัดให้อยากเล่นกับใคร
หนูอยากเล่นมาก พลกระทิง
บนกระทิงเลยเราคู่เลยนะนะเขาเป็นแฟนกันนะเรื่องนี้โอ้เรื่องนี้พี่ก็ฝากนะคะละครเรื่องพราวมุกเป็นละครที่แฟนๆของแฟนคลับคู่นี้เรียกร้องมาเลยว่าขอให้คู่นี้มาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปขอกับทางช่องสามแล้วก็ได้อย่างที่ต้องการก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้กับแฟนๆช่องสามอยากให้ดูแล้วคุณจะรักพราวมุกเหมือนอย่างที่พี่รักละครที่พี่ทำกัน
เนี่ยรักในสิ่งที่ทำนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ทัศนคติอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะกับพี่ไก่นะคะกับผู้จัดมือทองของเรา
ช่วงหน้าพาไปดูกุมารทองที่สุดในประเทศนับแสนองค์
อันเนี้ยมีคนมาขอเช่าพี่นะห้าล้าน
ห้าล้าน
โต